สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือวัดบางเฮียมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสำหรับ คนที่ติดต่อไลน์กับผมไม่ได้เนื่องจากว่าไลน์ผมมีปัญหานะครับเพิ่มเพื่อน เข้าไลน์ใหม่นี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ วัตถุมงคลที่ผมจะมาให้กับพี่น้องได้ชมในวันนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านหรือบางโบราณเขาเรียกว่าวัดบางเฮียนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ที่ไปที่มาของวัตถุมงคลชุดนี้นะครับผมได้มาจากตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดทันหลวงพ่อปาน นะครับและท่านก็ได้เสียไปประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วถ้าท่านอายุเกือบเกือบร้อยปีนะครับ ปีที่หลวงพ่อปานวัดคลองด่านมรณภาพ ก็เป็นปีที่ท่านเนี่ยมีอายุประมาณสัก ประมาณสัก สามสิบเจ็ดปีนะนะครับคนที่มีอายุประมาณสามสิบเจ็ดปีก็คือทันหลวงพ่อปานก็คือคนยุคเดียวกันนะ คนยุคเดียวกันนะเพราะวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลที่ท่านเก็บเป็นมรดกตกทอดมาเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับทบทวนประวัติหลวงพ่อตาหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับหลวงพ่อปานนี่ท่านเป็น ชาวอำเภอบางบ่อนะ ท่านเกิดในราวปีพศสองพันสามร้อยหกสิบแปดนะครับ แล้วท่านก็ หลังจากบวชแล้วท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับจนท่านมีพลังจิตที่แก่กล้านะครับ แล้วก็ได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลายมากนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อปานนี่ก็คือมีพวกเสือ อ่าเนี่ยพวกเสือพวกเสือเขี้ยวเสือแกะนะครับพวกตะกรุดพวก อ่าเป็นเขี้ยวเสือโคร่งเขี้ยวเสือไฟนะฮะซึ่งแกะเป็นรูปเสือนั่งก็มีเสืออ้าปากก็มีนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์สูงด้วยนะครับมีมีมีประสบการณ์สูงและราคาแพงนะครับ ราคาแพง หลวงพ่อปานนี้ท่านมรณภาพในราวปีพศสองพันสี่ร ร้อย ห้าสิบสี่ ปีเดียวกับหลวงพ่อปีเดียวกับหลวงพ่อเทศวัดสัทะเลอ่าซึ่ง มรณภาพในปีนั้นนะครับ อ่ะ เนี่ย และท่านก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้านายหลวงรอห้าด้วยนะ นะครับ เรียกว่าเป็น พระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับท่านเก่งในเรื่องตะกรุดนะตะกรุดตะกรุดพวกเขี้ยวเสือแกะอะไรพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ผมให้ดูนี่ ให้ดูเสือตัวนี้นะครับแกะเป็นเสือเป็นเสือสาริกาขนาดเล็กนะครับ นี่ไม่ใช่ของได้มาจากสนามพระนะครับอันนี้เป็นมรดกตกทอด จาก คนในยุคโน้นเลยนะครับ นี่ ก็มีรอยจานแต่ว่าลบเลือนเนี่ยลบเลือนหมดแล้วนะครับ ด้านล่างก็ มีรอยจานเหมือนกันนะครับ เป็นเขี้ยวเสือขนาดเล็ก นี่นะครับ มียันกอหญ้ามีตัวลึตัวลือเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวเสือนี่ใสเลยนะครับนี่รอยจานลางๆนะครับ รอยจานลางๆบริเวณขานี่ก็มีนะครับแต่ว่าคราบใครอะไรต่างๆนั้น มาปกคลุมเยอะนะครับ นี่ตาลูกเต๋าหูตั้ง รูเขี้ยวนี่รูเขี้ยวนี่จะทะลุ ทะลุปลายเขี้ยวเลยนะครับ แกะจากเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือสาริกานะครับเป็น เสือขนาดเล็กนะครับเลี่ยมทองก็จะสวยงามมาก นี่ เล็กๆนี่ราคาแพงนะนะครับราคา ที่ พวกขาใหญ่พวกนักสะสมที่เขามีตังมีอะไรกันนี่ ราคาหลักล้านนะครับหลักแสนหลักล้านเลยนะนี่ดูรอยจานนี่งดงามจริงๆนะครับ ตัวลึตัวลือเนี่ยนะครับ เห็นไหม โอ้โหงามนะครับงามมาก เก่าจริงนะครับ เก่าจริง นี่ จานทั้งตัวนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเสือสาริกาเล็กเล็กมากๆนะครับเล็กมากๆแล้วก็มีพวกตะกรุดนะฮะ ตะกรุด เป็นตะกรุดสาริกานะครับตะกรุดสาริกา พวกตะกรุดสาริกาแล้วก็มีลูก คล้ายๆกับลูกประคำเนี่ยนะครับ ดูความเก่า เขาลงรักไว้นะครับ ดูความเก่าของรัก รักร้อยปีนะครับ นี่ นี่ดูเชือกนี่เก่าจริงนะครับ คล้ายๆเขาผูกแขนนะครับ เนี่ยพวงเนี้ยตะกรุดพวงเนี้ยคล้ายๆกับผูกข้อมือนะ นะครับคล้ายๆกับผูกข้อมือแล้วก็มีเสือมีเขี้ยวเสือแกะนะครับเขี้ยวเสือไฟขนาดเล็ก นี่นะครับ เล็กมาก มีรอยจานเห็นไหมครับ รอยจานเต็มตัวเลยเก่ามากนะครับ โอ้นี่เล็กมากนะครับเล็กเล็กจริงๆอันนี้เล็กจริงๆนะครับ แล้วก็เก่าจริงด้วยนะเก่ามากเก่าลึก เล็กกระจิ๋วหลิวนะครับ จะใหญ่กว่าเม็ดข้าวโพดหน่อยนึงนะ นี่นะครับ นี่จะใหญ่กว่าเม็ดข้าวโพดหน่อยนึง ดูความเก่าดีครับ อายุเป็นร้อยปี นี่ดูความเก่าของเชือกเนี่ย ตาลูกเต๋าหูตั้งเนี่ยนะครับ เชือกเก่ามากตะกรุดนี่ มาทั้งตะกรุดเลยนะครับ หลวงพ่อปานนี่ท่านก็ดังเรื่องตะกรุดด้วยนะครับ ถือว่า เก่ามากๆ ดูความเก่าของพวก ลูกประคำหรือลูก อันนี้น่าจะเป็นลูกประคำนะครับ ตะกรุดสาริกา เป็นตะกรุดทองแดงเก่าสองดอกนะครับ ดูเชือกนี่ก็รู้ว่าเก่าขนาดไหน ดูพวกเขี้ยวเสือนี่เล็กๆนี่เก่าขนาดไหนท่านก็ดูนะครับ เขาใช้ผูกแขนนะครับเนี่ยใช้ผูกแขนผูกข้อมือเนี่ยนะครับ นะครับ น่าจะผูกให้กับ พวกผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับเป็นเขี้ยวเสือขนาดเล็ก ก็เอามาให้ท่านได้ชมธรรมชาติ ของวัตถุมงคลสองชิ้นนี้นะครับนี่ประมาณนี้ สั้นๆนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็คง น่าจะพอแค่นี้นะครับ นะ แล้วก็ ผมจะพยายามนำเอา วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมานี้ให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าผมได้วัตถุมงคลจากตระกูลเก่าแก่ตระกูลนี้ค่อนข้างค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบนะครับโอเคครับพบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ